มาทานได้ดีว่ะ เชฟโยครับเชฟโยกระทะซอด
แซลมอนแซลมอน
แซลมอน มาทานเนื้อบอด นี่ไส้ก็รอ
มันกินแซลมอน
แซลมอนช่ำๆ
เอาจัดจานให้พ่อดูสิ
เชฟ
นี่ก็อย่างไม่ค่อยเยอะ
เปิดร้านขายเฮา
เออ
คือบอด น้ำกับงามเองละ
เออ
ผักชีหล่น
แนวขูดบ่ดีไปจานไม่แนวขูด
ก็บอกแล้วเนี่ยว่าที่ขูดไม่ดี
มองนี่เลย
อยู่บ้านเฮาบ่มีติ
บ่มีเลย เครื่องเคียงครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อืม
มาทานได้เลย
สุดยอด
หุ่นบ้านห้องมาแรกเลย
ตีวาซาบิวัดวาซาบิมาตี โซดาเราก็มี
หวานฉ่ำๆเนาะ นี่ จัดจานยังไม่เสร็จนี่ค่ายเขียงพี่น้อง เขียงแท้ๆเป็นเขียง ต่างประเทศเขียงไม่ขาม แท้ๆ ไล่งามเลย
ก็จัดจาน
โซดาอยู่ไหนวะ
โซดาอยู่ข้างนอก
อยู่ไหน ไม่ทางน้ำแข็ง
นี่ไงโซดา ยินดีโซดา
ช้ำๆ
อืมเอาเนี่ย อืม เอาไป
สีไล่งามอยู่นะพูดถึงสีแดงนี่
แดงดีว่ะ มาฐานเนาะสดๆเนาะ อืม